สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเป็นตัวเครื่องดูดน้ำมูกของแบรนด์ grow นะคะ ตัวนี้เป็นไอเทมที่คุณแม่ต้องพกติดบ้านไว้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ฟังก์ชันของเขานะคะเขาจะใช้งานง่ายสะดวกสบาย เรามาดูฟังก์ชันกันเลยนะคะ ตัวนี้การใช้งานของเขานะคะเขาเป็นสวิตช์แบบเปิดปิดใช้งานง่ายเลย การใช้งานของเขาคือดูดได้ทั้งน้ำมูกแล้วก็เสมหะนะคะ พอดูดเสร็จน้ำมูกก็จะไหลเข้าไปอยู่ตรงนี้ค่ะ น้ำมูกกับเสมหะก็จะไหลเข้าไปอยู่ตรงนี้ เราก็สามารถที่จะแกะตรงนี้ออกมา อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้เขาใช้งานง่ายเพียงแค่เป็นตัวเป็นฐานไซส์ A 2 ก้อนค่ะ จะเป็นตัวนี้เลย ใช้งานง่ายสะดวกนะคะ ตัวนี้ค่ะ ข้างในกล่องเขานะคะ ก็จะมีแบบเป็น 3 แบบเลย ก็จะมีเป็นตัว สีชมพู สีเขียวแล้วก็สีขาว สีชมพูนะคะ จะเหมาะสำหรับน้องตั้งแต่แรกเกิดขึ้นไป แล้วตัวสีเขียวนะคะ จะเหมาะสำหรับน้องตั้งแต่1 ขวบขึ้นไปค่ะ ส่วนน้องที่โตแล้วก็เปลี่ยนมาใช้เป็นตัวสีขาวได้เลยค่ะ ตัวนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่ สนใจก็แวะเข้ามาดูที่หน้าร้านได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ